วันนี้พามากินสุกี้จินดาครับร้านดังเขาบอกว่าต้องมาเร็วๆก่อน สิบเอ็ดโมงมีโอกาสที่จะได้กินไม่ต้องรอนาน วันนี้ก็มากับ Baby L สภาพเพิ่งตื่นเลยครับ Baby L พานั่งวินมอเตอร์ไซค์มาด้วยวันนี้ฝนตก ก็เป็นสุกี้แบบสายพานนะครับ ราคาเขาก็คิดตามสีไม้ตามสีถาดแบบนี้ นี่คือน้ำจิ้มที่พนักงานเตรียมไว้ให้ เราก็มาจัดแจงเตรียมของกันครับสุกี้แบบสายพานก็ทำให้เราไม่ต้องกินแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ สามารถกินแบบ à la carte ได้ไม่ต้องกังวลว่าจะกินเยอะกินน้อย และนี่คือน้ำจิ้มสูตรที่ทางร้านเตรียมไว้ให้เขาบอกว่าอร่อยสุดยอดไปเลย น้ำซุปเราก็เลือกหม่าล่าแบบเผ็ดพิเศษปากชาเลยทีเดียวนี่เบบี้แอลปากชาแล้วฮะ อ่ะนี่ฮะ อันนี้คือเนื้อนะครับ ถาดสีดำนี่ก็จะราคาแพงหน่อย ถาดสีแดงก็ราคารองลงมา ส่วนเป็นไม้ก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า บาท สิบ บาท ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ถือว่าถูกใจครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเยอะแบบบุฟเฟ่ต์